อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับชมกันเลย เรื่องช่วงดวงตก สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวพันทิป นี่เป็นกระทู้แรกของเรานะครับ เพิ่งสมัครครั้งแรกอยากมาเล่าประสบการณ์ รอบที่ 1 มีอยู่ว่าเราเกิดประสบอุบัติเหตุ ฝนตกถนนมืดไม่ชินทาง รถหลุดโค้งตกน้ำเราตกไปในคลองน้ำพร้อมกับรถ ช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืน เราก็ทั้งตกใจและมีสติ ดึงรถไว้ได้ จนดึงได้สักพัก 1-2 นาที แรงเฉี่ยวของน้ำทำให้เรา ต้านแรงน้ำไม่ไหว เราจึงตัดสินใจโทรหา 1669 และ 191 ขอความช่วยเหลือให้ช่วยชีวิตเราและพาเราขึ้นในคลองน้ำให้ได้ ทันใดนั่น ถ้าเรารอเราตายแน่ๆ น้ำเยอะและแรงมากและตัดสินใจปล่อยรถออกจากตัวเรา เพราะดึงแรงรถ แรงเฉี่ยวของน้ำไม่ไหว ตัดสินใจช่วยเหลือตัวเองวิ่งขึ้นคลองน้ำวิ่งไปกับเส้นทางน้ำเพื่อไปดักเอารถข้างหน้า ความโชคดีนั่น เห็นบ้านที่ติดริมคลอง เปิดไฟไว้ยังไม่นอน วิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือ ช่วยจับรถตอนที่ไหลมากับน้ำสักพัก ก็มีตำรวจมาช่วย เอาขึ้นได้สำเร็จ รอบที่2จากจบจากเหตุการณ์รอบที่ 1 ผ่านมาได้1 สัปดาห์ เราเชื่อเรื่องคนดวงตก ขวัญหาย ขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก่อนคืนวันโกน4 ทุ่มของวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 ผู้พี่ในกลุ่มที่บ้านชวนไปจับกบ หาเขียดที่ทุ่งนา พาไปกันทั้งหมด 4 คน รถ 3 คัน นั่ง2 คน 2 คัน ขับคนเดียว 1 คัน โดยเราเป็นคนไม่ปฏิเสธคน เราก็ไป แต่รถเรามีรุ่นพี่เป็นคนขับขี่รถให้ เราช้อนรถจนไปถึงที่หมายที่หากบหาเขียด ผูกรุ่นพี่เขาเดินหากัน แต่เราโดยความไม่อยากเดิน ขับตามพวกรุ่นพี่ตามหลังที่เขาเดิน สักพักเกือบจะ 13 นาฬิกา อยู่ๆเราก็เอ่ยปากออกมา ว่าไม่อยากอยู่ที่นี่อยากกลับบ้านไปก่อนนะ หลังจากนั้นเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราไปไหนที่ไหน จนเวลาประมาณ 13นาฬิกา21 นาทีเราตกใจเหมือนหลับแล้วตื่นใหม่ ตกใจเห็นเงาดำใหญ่มาเป็นสามเหลี่ยม คล้ายภูเขาดอย ดูดเข้ามาหาตัวเรา จนเราตั้งสติ คิดในใจว่าเราโดนเล่นแล้ว แล้วมันมืดมาก มองทางไหนก็ไม่มีแสงสว่าง มืดหาทางออกไม่เจอ ตัดสินใจจับโทรศัพท์ขึ้นมาดู GPS Google Map ป้าดขึ้นว่าเด่นชัย เลยรีบส่งแชทโทรหาพี่สาวว่าตอนนี้หลงไม่รู้อยู่ที่ไหน งงมากมาได้ไงคนเดียว แล้วพวกพี่3 คนไปไหนกันหมด ทันใดนั้น เราก็ location ให้พี่สาวตลอด โทรหาให้มารับ เพราะแบตเตอรี่เหลือแค่ 5-6% บอกสุดว่าเจอจังหวะเห็นเงาดำใหญ่ๆ กลัวสุดแล้ว ได้ยินเสียงคนคุยกัน เหมือนเป็นหมู่บ้าน แต่มันมืดมาก มองอะไรก็ไม่เห็นมืดไปหมด เราตัดสินใจตั้งสติ กลับรถด้านหลัง ขับขี่ออกมาแบบไม่รู้จะไปทางไหน แต่สุดท้ายรู้ไหมเจออะไร เราเห็นเหมือนทางสามแยกหรือว่าทางสามแพร่ง แล้วรถเราเหมือนไปเกี่ยวกับตอไม้ไผ่ แล้วเราเหมือนโดน ต้นไม้ไผ่แทงเข้าแขนขา3-4รอบ บิดรถไม่ขึ้น รถติด ไปไม่ได้ จนเราตัดสินใจ LINE Chat หาพี่สาวอีกที บอกพี่สาวไม่ไปไหนแล้ว รออยู่ที่เดิม ส่ง location ไว้ตลอด เพราะกลัวหากันไม่เจอ นั่งรอที่รถ รอแล้วรออีก เพราะพี่สาวบอกที่เราหลงอยู่ตอนนี้ หาจากพวกพี่3คน 35 กิโลเลย ไกลมาก แล้วรอถึงจนเที่ยงคืน จนได้ยินเสียงและไฟส่องมาหาเรา โดยความที่เราก็กลัวผีบังตา กลัวพวกพี่มองไม่เห็น เราจึงหยิบโทรศัพท์เปิดไฟฉาย ตะโกนว่าอยู่นี่ จนพวกพี่ๆเห็น แล้วบอกรีบกลับ เดี๋ยวพี่ขับให้ นั่งซ้อนนั่งกอดเอวไว้ดีๆ จนออกมาได้สำเร็จ แต่รู้ไหมก่อนจะออกพี่ที่เป็นคนขับขี่ บอกเราหนักมาก เร่งไม่ขึ้น ถามเราเข้ามาได้ไง ถนนลื่นมากมีแต่หลุม ถนนไม่ดี เราตอบว่าไม่รู้มาได้ไงเขาพามา น้องไม่รู้ จำเหตุการณ์สุดท้ายคือที่เราไปทุ่งนากันหลังจากนั้นไม่รู้เรื่อง รู้สึกตัวอีกทีที่ตกใจเงาดำๆถามเข้ามาเห็นวัดไหม เราตอบไม่เห็นอะไรเลยที่เข้ามา จนวันรุ่งขึ้นเรากลับไปดู Google Map เชี่ยยิ้ม กูมาได้ไงวะ ระยะทางแบบนี้อีกนิดเดียวจะขึ้นป่าแล้วมีวัดป่าบนดอย ไม่มีพระ แต่มีเศียรพระที่เหมือนสร้างไม่สำเร็จ อยู่4 เศียร และมีโลงศพคล้ายที่เผาศพอยู่ ตัดสินใจโทรหาแม่เล่าให้ฟัง ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย บอกให้แม่ไปช้อนขวัญจุดที่เคยเอารถไปตกน้ำแล้วแม่เลยถามชาวบ้านแถวนั้นได้ยินข่าว มีคนเอารถมาตกน้ำไหม ชาวบ้านเล่าว่ามีแต่จมน้ำตายไปแล้วจุดโค้งนี้ ถึงกับอึ้งขนลุกไปเลย เจอเหตุการณ์แบบนี้ รู้เลยว่า เราโดนผีอำเขาจะพยายามพาเราไป สุดท้ายเราจะบอกว่าโลกนี้มีผีจริง สิ่งที่เรามองไม่เห็น